ยกที่15 นาที น้ำใจนักกีฬาแสดงออกครับ นะครับ ดูคะแนนครบทั้ง3ท่านแล้วก็ไปที่นักมวยจากประเทศฝรั่งเศส เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิม มวย5ยกก็เป็นมวยความแตกนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนดินเนื้อทอง ทางคณิตผู้ครับเดินมาชมคู่กับโค้ชพิทักษ์ยอมรับหน่อย หรือต่างประเทศ ที่เหลือ คู่ต่อสู้แพ้24ปอนด์ครับกับเดเมียน30จังหวัดอุบลราชธานี วัย20 ปีครับ
หนึ่งไปขอตัวเพื่อนเลย หัวหน้าคณะด้วย
รอสัมภาษณ์หลังเกมครับเพชรหนึ่งวันนี้ก็เอาชนะคะแนนไปขาดลอยครับ3เสียง49-47ครับ ชนะเจ้าดินเนื้อทองครับรอสัมภาษณ์หลังเกมครับ
ครับเพชรหนึ่งวันนี้เป็นไงบ้าง
อันนี้ที่ใจครับชนะแบบสมวยฝีมือครับผมที่ใจมาครับ
ครับผม นะไฟนี้นี่ในการเตรียมพร้อมของเรานี่เป็นไงบ้าง
เขาแบบซ้อมดีครับเป็นเต็มเดือนหนึ่งเดือนเต็มครับ
1 เดือนเต็มเลย
เต็มที่ครับ
ได้มีการดูเทปการชกของดินเนื้อทองเปล่า
เขามีครับผมรู้ว่าเขาเป็นมวยสายใช่ไหมแล้วก็ผมขยับไปในอยู่ในแบบ ระวังแบบเตะสายแล้วก็เตะข้างสายของเขาครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ชกไปนี่เขาพยายามที่จะปล้ำตีเราอย่างเดียวนะ
ใช่ครับใช่ครับผมรู้ว่าเขาจะปั๊มเยอะๆครับแล้วก็ผมฝึกปั๊มที่ค่ายครับ
อ่าฮะแต่เราก็เล่นงานเขา
ครับผม เขาเล่นได้ครับเล่นได้ครับ
นะฮะผ่านไปกี่ยกแล้วมั่นใจว่าชนะเขาแล้ว
ผมชนะทุกยกครับชนะทุกยกครับ
มั่นใจทุกยกเลย
มั่นใจทุกยกครับ
นะครับผมนะวันนี้ก็ชนะขาดลอยเลยนะ
ครับผม ใช่ครับผมดีใจมากครับ
ฮะ น้ำหนักตัวสักนิดนึงพูดถึงน้ำหนักตัวของเราหน่อยเป็นไงบ้าง
พอแบบ118ยังทำได้ครับพอแบบมาขาดด้วยครับตอนเช้ามันประมาณ
118 เอาขาดด้วย
ครับผม
นะถ้าให้เลือกต่อยเนี่ยเอาสัก118หรือเท่ากันเท่าไหร่ดี
ผมอยากมีโอกาสชิง118ครับ
อยากชิง118
ครับผมที่ช่องเสียบ
เพชรสามเพชรหนึ่งตอนนี้มีเด่นมีฉลามดำหยกคีรีอะไรพวกนี้เราคิดว่าเราถึงชุดนี้หรือยัง
ผมน่าจะถึงแล้วครับผมต้องคุยกับโปรโมเตอร์ถ้าว่าชุดโอเคแล้วก็พี่เดียโอเคครับ
มั่นใจว่าสู้ชุดนี้ได้
ผม มั่นใจครับครับแล้วก็วันเขายังเขาต้องคุยกับพ่อถ้าต่อยวันอีกได้แต่ว่าแบบพ่อแบบไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ตอนนี้วันนะแต่ผมมีโอกาสชิง118ครับผมชิงได้ครับ
อ๋อ118นี่ทำกี่กิโลทำเยอะไหม
เขาลดประมาณ6 โลครับ
6 โล
ครับผม
อ๋อ ครับผมก็ยังได้อยู่นะว่างานเถอะ
ใช่ครับใช่ครับยังจำได้ครับ
นะฮะฝากถึง FC แฟนคลับของทางเพชรหนึ่งหน่อย
ผม ขอบคุณ FC ทุกคนที่มากับมั่นใจวันนี้ FC คนเยอะมากครับผมดีใจมากครับ ครับผม
อยากต่อยใครเป็นพิเศษไหมครับมีไหม
พอตอนนี้ยัง ไม่มีครับไม่มีครับผมอยากแค่ใช่ผมฟังพี่เดียแล้วก็ขับไปชุนะถ้าเขา
แล้วแต่โปรโมเตอร์
เรียกว่าต่อยกับคนนี้ผมต่อยกับคนนี้ต่อยน้ำหนักนี้ผมจะต่อยน้ำหนักนี้ครับผมเลี้ยวเตะโปรโมเตอร์ครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์
ครับผม
โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
อ่า